สวัสดีค่ะ มาพบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเทคโนโลยีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ในทุกวันนี้เรากำลังใช้ชีวิตที่อยู่ในยุคที่กำลังเข้าสู่ยุคโมบาย อันเป็นกุญแจสำคัญนะคะที่จะขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทั้งในเรื่องความบันเทิง การสื่อสาร การค้าขายสุขภาพ การศึกษา หรือแม้กระทั่งการทำงานในองค์กร ทุกๆ อุตสาหกรรมจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ และก็จะสามารถสร้างโอกาสได้มากกว่าเมื่อครั้งที่มีการปฏิวัติเข้าสู่ยุค Personal Computer กว่า สิบ เท่านะคะและเทคโนโลยี สามจี ที่เรามีใช้กันอยู่ทุกวันนี้นี่แหละค่ะ ก็เป็นสิ่งกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภค และรูปแบบการใช้ชีวิตใหม่ๆในยุคโมบายค่ะ แต่เมื่อเทคโนโลยี สี่จี เข้ามา พร้อมกับอุปกรณ์ที่รองรับอย่างเต็มรูปแบบ ก็จะยิ่งเป็นตัวเร่งที่ทำให้การใช้ชีวิต การทำงานที่เราเคยคิดว่าจะเห็นได้จากหนังไซไฟเท่านั้นก็จะเกิดขึ้นจริง อย่างเช่น Google Glass ที่มีการส่งข้อมูลแบบ Real Time รูปแบบการทำงานในองค์กรก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบ Open Enterprise ก็คือไม่ถูกจำกัดแค่ในบริษัท แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นทำงานร่วมกันที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้แบบไร้รอยต่อค่ะ คอมพิวเตอร์สวมใส่ก็จะสร้างตลาดและธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาค่ะและประเทศเกาหลีใต้เนี่ยนะคะก็เป็นประเทศที่โดดเด่นมากในการนำ สามจี สี่จี และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง พร้อมๆกับเทคโนโลยีมาใช้ประโยชน์อย่างสูงสุด ทั้งวงการบันเทิง วงการธุรกิจ วงการเทคโนโลยี สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศอย่างมหาศาล จนกลายมาเป็นประเทศแถวหน้าในโลกแล้วค่ะ ประเทศไทยในอีก ห้า ปีข้างหน้านี้ก็จะเกิดความแตกต่างจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงนะคะในช่วงนี้จึงเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสสำหรับผู้ที่ปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ได้ก่อนค่ะ ซึ่งในทางกลับกันผู้ที่ไม่สามารถปรับตัวได้ก็จะเริ่มถูกแซงและทิ้งห่างไปอย่างรวดเร็วนะคะ ปัญหาช่องว่างทางรายได้ ช่องว่างทางการศึกษาก็จะถูกทับถมด้วยปัญหาใหม่ ก็คือปัญหาช่องว่างทางเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ และการที่เราได้เข้าใจสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และได้ใช้ประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่ นอกจากที่เราจะสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเองแล้วนะคะ ก็ยังสร้างความก้าวหน้าให้แก่องค์กรสังคมและประเทศไทยของเราค่ะ ดังนั้น ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจึงจัดหัวข้อสัมมนา สามจี สี่จี พลังขับเคลื่อนชีวิตและธุรกิจคนไทย โอกาสใหญ่ของคนที่พร้อมขึ้นมา ในงานเปิดโลก ไอที พลิกสู่ชีวิตที่ดีกว่าครั้งที่ สอง โดย ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครอบครัวข่าวสามร่วมกับสำนักงานกสทช Samsung dtac ais และ TrueMove H วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้กับหัวข้อนี้นะคะที่ Grand Hall สยาม Discovery Center พร้อมกับมาทำความรู้จักกับ สี่จุดห้า จี หรือว่า LTE Advance ที่ประเทศไทยวางแผนจะใช้ และเพื่อเห็นภาพมากขึ้นว่าเกาหลีใต้พัฒนาประเทศอย่างรวดเร็วได้ด้วยเทคโนโลยีอย่างไร เราจึงได้จัดทริปไปศึกษาดูงานด้านเทคโนโลยีที่เกาหลีขึ้นมาค่ะ ผู้เข้าฟังสัมมนามีสิทธิ์ร่วมลุ้นไปกับเราด้วย ดูรายละเอียดและลงทะเบียนฟรีกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม นะคะ แล้วมาพบกันในงานพร้อมกับมาเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ประเทศไทยสามารถเข้าสู่สังคมนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาประเทศของเราได้นะคะ สวัสดีค่ะ